มีที่ไหนบ้างคะในภาคในฝั่งอันดามันเรามีไหมคะเครื่องแบบนี้
ในฝั่งอันดามันตอนนี้ก็คือมีที่โรงพยาบาล Vachiraphuket ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์
โอ้ที่เราที่เดียวด้วยนะคะ
ที่เดียว
ทอล์คกับหมอทีเค สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับหมอในรายการทอล์คกับหมอทีเคแล้วนะคะวันนี้ก็หมอจะพามาชมศูนย์เอ็กซเรย์เปิดใหม่ของโรงพยาบาลเรานะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพมหกรณีและอาคารหลวงพ่อแช่มชั้นหนึ่งนี่เองค่ะก็สำหรับ การให้บริการของเราก็มีหลากหลายนะคะในศูนย์เอ็กซเรย์แห่งนี้นะคะแต่ว่าอันที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเราวันนี้ก็คือห้องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลนะคะหรือว่าเรียกว่า bi-plane DSA นะคะก็หมอจะพาไปชมเลยค่ะไปกันเลยค่ะ มากันค่ะคุณผู้ชม ค่ะหมอมาอยู่ในห้องรังสีร่วมรักษาแล้วนะคะก็มาเจอกับคุณหมอนะคะขอคุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์บรรการบุญล้อมนะครับเป็นรังสีแพทย์ร่วมรักษาโรงพยาบาล Vachiraphuket นะครับเดี๋ยวเรา
ไปชมห้องกันนะคะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรทันสมัยสุดล้ำของเราวันนี้นะคะก็เข้าไปชมกันเลยค่ะ
เข้าไป
ค่ะคุณหมอคะห้องนี้นี่เป็นห้องสำหรับทำอะไรนะคะดูมันแบบ ใหญ่โตมีเครื่องมือไฮโซมากเลยนะคะ
เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเรียกว่าเครื่อง angiogram นะฮะถ้าชื่อเต็มก็คือ Digital Subtraction Angiogram ฮะ
ค่ะ
ซึ่งชื่อย่อก็คือเป็น ดี เอส เอ นะฮะ
ภาษาไทยมีไหมคะคุณหมอแบบคนฟัง
เครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลฮะ
อ๋อคือถ้าเกิดสมมุติว่าคนเข้ามาก็คือจะเห็น
ฮะ
ระบบหลอดเลือดทั้งร่างกายเลยใช่ไหมคะสุดยอดมากค่ะแล้วเรามีที่ไหนบ้างคะในภาคในฝั่งอันดามันเรามีไหมคะเครื่องแบบนี้
ใช่ ใช่แล้วครับผม แล้ว ในฝั่งอันดามันตอนนี้ก็คือมีที่โรงพยาบาล Vachiraphuket ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์
โอ้ที่เราที่เดียวด้วยนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าใครมีปัญหาแบบหลอดเลือดมะเร็งก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ที่เดียว ใช่ ใช่ครับ
มีมีใครที่สามารถเข้ามาใช้บริการห้องนี้ได้บ้างนะคะ
เอ่อก็คนไข้ ทั่วไปในเขตทางฝั่งอันดามันซึ่งโรคที่เครื่องตัวนี้สามารถที่จะช่วยดูแลรักษาได้จะเป็นพวกโรคทางหลอดเลือดนะฮะยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งตับโรคทางหลอดเลือดขาอย่างเช่นหลอดเลือดอุดกั้นเรื้อรังนะฮะโรคไตที่มีเส้นเลือดอุดตันเรื้อรังนะฮะโรคเหล่านี้ในบางโรคจะผ่าตัดไม่ได้นะฮะก็ต้องมาใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้ในการ
ค่ะ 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 ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดนะคะ
รักษา ใช่
หนึ่งก็คือมะเร็งตับใช่ไหมคะที่อยากจะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดที่อยากจะเอาไปฉายแสงเฉพาะที่ถูกไหมคะให้คีโมเฉพาะที่
ใช่ครับ คือ ใช่เราจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดเข้าไปตรงก้อนในตับโดยตรงซึ่งพอก้อนได้รับตัวยาโดยตรงเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับผลข้างเคียงจาก การได้ยาเคโมน้อยแล้วก็ ตัวก้อนมะเร็งตับก็จะตอบสนองต่อการรักษามากขึ้นเนื่องจากว่าก้อนโดนยาไปเต็มๆ
ค่ะ ก็ฟังฟังดูเหมือนว่าหมอสรุปให้คุณผู้ชมนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนถ้าเป็นมะเร็งตับ เราคงต้องให้คีโมทางเส้นเลือด ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อหลายระบบใช่ไหมคะ แต่ว่า
ใช่ครับ
เครื่องนี้ก็จะทำให้เราไปให้คีโมที่ก้อนเลย ถูกไหมคะทำให้ผลข้างเคียงลดลงมาก
ใช่แล้วครับ ใช่ครับครับ
นะคะ โอเค ส่วนอันที่สองที่มาได้ก็คือมีปัญหาหลอดเลือด
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นโรคไต
ครับ ใช่ครับ
เรื้อรังแล้วก็มีหลอดเลือดขาที่สำหรับคนเป็นเบาหวานใช่ไหมคะ ที่มีหลอดเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายไม่ค่อยดี
ใช่ครับ ใช่คนที่
ก็เครื่องนี้จะมาช่วยทำอะไรนะคะคุณหมอ
คนที่เอ่อแผลที่ขาเรื้อรังนะฮะซึ่งเกิดจากเส้นเลือดมันตีบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้แผลรักษาไม่หายสักที
อืม คนที่เป็นเบาหวานที่แบบเป็นแผลเรื้อรังนะคะเครื่องนี้ช่วยได้นะคะ
ใช่ ซึ่งเครื่องนี้จะช่วยให้หมอสามารถนำบอลลูนเข้าไปขยายตรงจุดเส้นเลือดที่ตีบได้แล้วก็ทำให้มีเลือดกลับไปเลี้ยงตรงแผลที่ขาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้แผลหายเร็วขึ้น
ค่ะ แผลดีขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่ต้องตัดขาก็จะตัดตัดชิ้นส่วนน้อยลงใช่ไหมคะซึ่งแปลว่าเครื่องนี้ก็มีประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ก็สุดท้ายอยากให้คุณหมอแบบฝากอะไรถึงเครื่องนี้ดียังไงสั้นๆค่ะ
จริงๆ เครื่องนี้ก็คือเป็น วิทยาการที่เอ่อมีมานานสักพักละนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ลงมาเนี่ยก็คือเป็นเหมือน วิทยาการที่เขาพัฒนามานานแล้วได้ของดีๆลงมาใช้ในเกาะภูเก็ตเลยก็คือเป็นเครื่องที่พัฒนามาอย่างดีแล้วทีนี้ก็จะทำให้คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยลดความเสี่ยงจากการรักษาอย่างเช่นไม่ต้องผ่าตัด
โอ้ โอเคค่ะ
อ่ามาใช้ตัวการรักษาแบบ
เฉพาะที่เลย
เฉพาะที่เฉพาะจุด
นะคะ ค่ะ
ทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลนะคะ
ใช่
แล้วก็กลับบ้านได้เร็วขึ้น ฟื้นตัวดีขึ้น
ใช่กลับไปทำงานได้
นะคะ
เร็วขึ้นใช่ครับ
เร็วขึ้นค่ะ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอวันการมากๆนะคะ เป็นคุณหมอรังสีร่วมรักษาของโรงพยาบาลเรานะคะ ซึ่งท่านเก่งมากๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทอล์คกับหมอทีเค